มีแผนจะมาประกวดเร็วๆนี้ไหมคะ แจสซี่คิดว่าตอนนี้แจสซี่กำลังทำ research อยู่ว่า แบบไหนคือสไตล์แจสซี่ เพราะว่าจริงๆแจสซี่ enjoy การเดินมากๆเนาะ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าร่างกายหุ่นแล้วก็การเดินอะแจสซี่คิดว่าคือสมองนะ แจสซี่รู้สึกว่าแจสซี่โดนดูถูกเรื่องความคิดแล้วก็สมองความสามารถมา ตั้งแต่เข้าวงการ เพราะว่าอ่าหนึ่งเลยแจสซี่ดูแรงตอนประกวด The Face ใช่ป่ะคะ ดูเป็นเด็กก้าวร้าว หลังจากนั้นก็รู้สึกว่ามีแต่งานที่ เกี่ยวกับเรื่องหน้าตากับหุ่น ตอนมีมาประกวด เอ็ม ยู ที ยุค ที พี เอ็น ก็เลยรู้สึกว่า ได้ คนได้เห็นค่าแล้วก็เห็นว่าเออเราก็ เราก็มี passion เรามี purpose เรามี voice คนก็เลยให้เกียรติตรงนั้นมากขึ้น แต่จริงๆแจสซี่ไม่ต้องการให้คนให้เกียรตินะ แต่แจสซี่แค่อยากให้คนฟังในสิ่งที่เราพูด เผื่อจะได้แบบ มี inspiration หรือแรงบันดาลใจอะไร ดังนั้นที่แจสซี่มองตอนนี้คือเวทีที่สามารถให้แจสซี่ตอบคำถามได้ ในแบบที่แจสซี่อยากตอบ แล้วก็มีกรรมการที่แจสซี่เคารพ คือสิ่งที่แจสซี่เสียใจอ่ะ คือแจสซี่อ่ะไม่ได้เสียใจละกัน เพราะมันไม่เคยเกิดกับแจสซี่นะ แต่สิ่งที่แจสซี่ไม่อยากให้เกิดละกัน ก็คือการล็อกมงหนึ่ง คือการที่ตอบอะไรก็ได้ แล้วก็มีคนที่ตัวเองเอาอยู่แล้ว ดังนั้นก็คือไม่ต้องประกวด และแจสซี่ก็ไม่อยากประกวดด้วย เพราะว่าเสียเวลาทุกคน เหมือนเอาเหมือนเหมือนเป็นแบบโชว์อ่ะ ก็คือไม่ไม่ต้อง เหมือนเอาเรามาเป็นของเล่นเพื่อ แสงสีเสียง แต่จริงๆ you เลือกคนไปแล้ว อันนี้เจสซี่คิดว่ามันไม่แฟร์ ในทุกๆอย่างเลย ซึ่งในโลกใบนี้ ลึกอีกแล้ว พูด deep อีกแล้ว มันยากนะที่จะหาอะไรที่มัน แฟร์ได้ในทุกๆเรื่อง ซึ่งมันมันไม่มีหรอก ความ fair หรือ equality หรือคำที่ดีกว่า equality ก็คือ equity เนาะ มันไม่มีหรอกทั่วโลก แต่ว่าเจสซี่อยากจะ stand by ก็คือยืนเคียงข้างกับองค์กรต่างๆ หรือว่างานต่างๆ หรือคนที่จะทำอะไรให้มันแฟร์ที่สุด เจสซี่รู้สึกว่ามันเป็น choice มันเป็นสิ่งที่เราเลือกได้ ดังนั้นเจสซี่ก็จะเลือกอย่างนั้น แล้วก็ รู้สึกว่ามันมันทรงคุณค่า มันให้มันให้เกียรติทั้งเราทั้งเขาทั้งคนดูมันเหมือน ให้เกียรติทุกฝ่ายในการเลือกคนที่ดีที่สุด ก็เลยรู้สึกว่าอยากอยาก ทำอะไรที่ท้าทาย อยากทำอะไรที่อ่ะสนุกสนุกได้ เพราะจริงๆซี่บางคนสนุกวันนี้เจสซี่ป่วยใช่ป่ะเจสซี่ก็เลยอาจจะแบบเสียง down แต่บางคนอาจจะบอกว่านี่คือปกติก็ได้ เพราะว่า <laughs> ปกติเจสซี่ล้น แต่รู้สึกอยากอยากยืนเคียงข้างอะไรที่มันแฟร์ มันเป็นมันเป็นสิ่งที่เราเลือกได้อะชีวิตนี้มันมีอะไรที่ไม่แฟร์พอละถ้าแจสซี่จะเป็นแรงบันดาลใจหรืออะไรให้ใครอยากอยากอยู่กับอะไรที่มัน ทรงคุณค่า อืมน้องๆเขาดูอยู่อะอยากให้เขามาดูอะไรที่มันแบบสมแจสซี่นะ อยากให้เขามีแรงบันดาลใจอยากให้เขามี inspiration อยากให้เขาเป็นคนที่ดีอยากให้เขาทำอะไรที่ดีอยากเอาความผิดพลาดแจสซี่สอนคนได้อยากเอาความรู้ที่แจสซี่รู้มาแชร์คนได้อะไม่งั้นทำเพื่ออะไรอะ เพื่อเงินเหรอ เงินเดี๋ยวมันก็ไปนะทุกคนเอาจริงๆอะแจสซี่ไม่ได้เป็นคนที่มีมากมากนะแล้วก็ ตั้งแต่เด็กคือคุณพ่อคุณแม่แจสซี่อะเรามีพอที่จะ ทำทุกอย่างที่จะทำให้แบบลูกๆเขาก็คือแจสซี่กับน้องเป็นคนดีได้ประมาณนั้นแบบ ให้ไปเรียนโรงเรียนที่ดีให้การศึกษาที่ดีให้ทำกิจกรรมที่ดีแต่เราไม่ได้มีแบบแจสซี่ไม่ได้เป็นเด็กที่ถูก spoil และทุกอย่างที่แจสซี่มีอ่ะ แจสซี่เก็บตังค์นะ anyways เงินมันมาแล้วมันก็ไปนะทุกคน แต่สิ่งที่เราพูดอะแจสซี่เชื่อว่าตอนที่คนกำลังจะเสียชีวิตอะ เขาไม่พูดหรอกว่าแบบเอออยากจะมีเงินมากขึ้นมีแต่พูดว่าแบบ อยากใช้ชีวิตมากขึ้น อยากให้รักมากกว่านี้อยากเป็นแรงบันดาลใจให้คนมากกว่านี้อยากอะไรอย่างเงี้ยน้อยมากที่แจสซี่ฟังแบบพอดแคสต์หรือว่าฟัง interview แล้วก็มันเกี่ยวเรื่องเงินนะ ซึ่งเงินมันทำให้คนบ้าได้นะอันนี้พูดเลย คนที่มีมากๆบางทีถ้าไม่รู้จักพออะ ทุกอย่างมันคือแบบตัวเลขในสมองแล้วมันกลายเป็นคนที่ไม่น่าแจสซี่เอาจริงๆแจสซี่มีคนรอบตัวที่ successful เยอะ แล้วก็คนที่แจสซี่อยู่ด้วยได้อะคือคนที่แบบ รู้ว่า จะทำไปเพื่ออะไรจะมีเพื่ออะไรจะให้คืนเพื่ออะไรแต่ไม่ได้แปลว่าเราซื้อของสวยงามให้ตัวเองไม่ได้คืออย่างที่ทุกคนเห็นแล้วก็รู้แจสซี่เป็นคนที่ชอบกระเป๋าแจสซี่เป็นคนที่ชอบอะไรที่สวยงาม มันเป็นสิทธิ์ของเรา เนาะมันเป็นเงินของเรามันเป็นสิทธิ์ของเรามันเป็นเงินของเรามันเป็นสิทธิ์ของเรา เอ่อแต่ว่าถ้าคนที่แบบบ้าเรื่องแบบงานกับเงินอะไรอย่างเงี้ยซี่อยู่ด้วยไม่ได้จริงๆคุณพ่อแจสซี่ก็เป็นคนที่ทำงานหนักตอนเด็กนะแต่คุณพ่อแจสซี่ก็ไม่ได้แบบ crazy เรื่อง อะไรอย่างนี้เลย ยิ่งบอกแจสซี่ด้วยซ้ำแบบมันจำเป็นไหมบางทีแจสซี่ก็จำเป็นด้วยความที่แบบแจสซี่เป็นผู้หญิงที่รักสวยรักงามเนาะ